สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิป สิบสอง ราศีรายเดือน คลิปนี้เป็นของเดือนธันวาคม เป็นของชาวราศีเมษ การดูดวงก็เป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่า แต่ละคนน่ะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีกที่จะต้องนำมาอ่านประกอบกับดาวจรนะ การเตือนน่ะให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าดีกว่าค่ะ ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่น หลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้ดูว่าเดือนธันวาคมเนี่ยชาวราศีเมษเป็นยังไงกันบ้าง เราจะดูที่ดาวเกตก่อนนะ เพราะดาวเกตเนี่ยจะอยู่ในเรือนกดุมภะคุณอะ ทั้งเดือนเลย ในเดือนธันวาคมทั้งทั้งเดือนก็เลยมองว่า คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินกับเสียเงินโดยที่คุณไม่คาดคิดเหมือนกัน บางคนอาจจะมีการนำเงินไปทำบุญ หรือไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ไปอาจจะเป็นสร้างเขาเรียกสร้างวัตถุมงคลหรือไปสร้างพระอะไรอย่างนี้ก็ได้กันนะคะ และบางเคสเองก็จะเป็นการซื้อเครื่องมือสื่อสารใหม่ก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะไปสร้างไปทำนวัตกรรมใหม่ๆ ของคนที่ทำธุรกิจน่ะ บางทีเขาอาจจะใช้ นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆไปช่วยในธุรกิจการงานของเขา ก็เลยทำให้ต้องมีการเสียเงินออกไป บางคนก็จะมีการไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ แล้วบางเอ้ยเรื่องการเงิน แล้วก็มีจะมีบางคนเนี่ยที่จะได้เงินจาก ต่างประเทศ จากต่างประเทศนี่คือต้องไปดูว่า คุณอะทำอะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศบ้าง อันนี้ต้องไปดูนะ ทีนี้ก็ดู ที่ดาวศุกร์กันบ้าง วันที่ หนึ่งธันวาเนี่ย ดาวศุกร์จะย้ายมาอยู่ที่เรือนปัตตนิของคุณเนี่ย อืม อยู่ก็หนึ่ง หนึ่งเดือนเต็ม และเป็นเกษตร ก็มีความมั่นคงในเรื่องของ เพราะเป็นดาวเกี่ยวกับการเงิน ทำให้การเงินคุณอะจะมีความมั่นคงขึ้นก็ได้ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีสภาพ การใช้จ่าย ไม่ติดขัด และตัวคุณเนี่ยจะนำ เงินของคุณน่ะส่วนใหญ่อยู่ที่คู่ครองคุณเอง เช่น บางคนน่ะเก็บเงินไม่อยู่ พอเวลาคุณได้เงิน สมมติคุณได้เงินเข้ามาเนี่ยก้อนหนึ่ง คุณอาจจะไปฝากคู่ครองคุณเก็บเงินไว้ก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะนำเงินไปลงทุน หรือไม่ก็ไปซื้อของสวยของงามก็ได้นะ บางคนน่ะ อ่า แล้วก็บางคนก็จะไปลงทุนกับหุ้นส่วนก็มี แล้วบางคนอาจจะไปช่วยเหลือ คู่ครองคุณน่ะ หรือญาติของคู่ครองคุณเอง อันนี้ต้องไปดูนะคะ เพราะหน้างานแต่ละคนเหมือนกัน แล้วก็เพศ เอ่อ สายเปย์เนี่ย เงินคุณอาจจะไปอยู่ที่เพศตรงข้ามก็ได้ อันนี้ต้อง ต้อง ต้องดูนะคะ ดูว่าของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรกัน แต่ก็มองเป็นว่า ก็ได้อยากเตือนว่า การเงินเนี่ย จะแบ่งเป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่งคือชาวราศีเมษอะที่ณปัจจุบันเนี่ยมีเงินเก็บอะอันนี้แสดงว่าคุณบริหารการจัดการเงินของคุณได้ดี มาถูกทางละ กรณีที่สองชาวราศีเมษ ที่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีเงินเก็บ เพราะอะไร ก็อยากให้ทุกคนอะมองย้อนกลับไปว่าวิธีการใช้เงินของเราอะ ใช้แบบไหนมา ทำไมเราถึงไม่มีเงินเก็บ ลองหาสาเหตุให้เจอนะคะ ถ้าหาเจอแล้วเนี่ย ตั้งเป้าหมายไว้ได้ ตั้งเป้าหมายให้ได้เลยว่า ต่อไปเนี้ย เราจะมีเงินเก็บ ทุกเดือน ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามเนี่ย เพราะว่าเงินเก็บเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคุณในภายภาคหน้านะ ก็ทำบัญชีรายรับรายจ่าย คุณจะเห็นว่าอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้าง อันนี้เดี๋ยว แต่ละคนก็จะเห็นเองอะ ก็ไปลองทำดูนะคะ และทีนี้พูดถึงเรื่องของปัตตนิด้วย ปัตตนิก็คือ อืม ก็มีความเข้มแข็งขึ้น มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นก็ได้ ปัตตนิเพราะเป็นเกษตร เลยมองตรงจุดนี้ว่าสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ คนที่มีคนคุย คนมีแฟนเนี่ย มองแล้วความรักเนี่ย ในเดือนธันวาคมอ่ะ น่าจะมีความสุข อ่า มีความหวานแหววกันมากขึ้น อาจจะพาไปเที่ยวกัน ไป พาไปกินอาหารที่อร่อยๆกันก็ได้นะคะ แล้วส่วนคนที่ เอ่อ คนโสดเนี่ย กำลังจะบอกว่า เดี๋ยวเดือนธันวาคมเนี่ย คุณเนี่ยจะได้เจอ ใครที่ยังไม่มี ยังไม่ ยังไม่มี ยังเป็นโสดอยู่เนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้เจอ การเจอครั้งนี้คุณเองก็ต้อง ต้องดูกันให้ดีๆนะ ศึกษากันให้ดีๆนะ ใช้ระยะเวลาหน่อย เพราะว่าอะไรอ่ะ ชาวราศี เมษเนี่ย พูดง่ายๆว่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานอยู่แล้ว เพราะว่าดาวพฤหัสบดีกลุ่มลัคนาเนี่ย มันก็จะมีเรื่องดีๆ จะมีการได้แต่งงาน อันนี้ก็ต้องมาดูนะ ของแต่ละคนต้องไปพิจารณากันเองนะ แล้วถ้าคนที่หาคู่ผ่านแอปเองอะนะ ถ้าเจอ ถ้ามันก็มีเกณฑ์ที่จะเจอในแอปแหละ เจอคนถูกใจ แต่ทีเนี้ยคุณก็ต้องดูกันให้ดีด้วยกันว่าตัวจริงหรือตัวหลอกนะ เพราะเดี๋ยวนี้โปรไฟล์ก็สร้างกันได้เยอะแยะมากมาย ส่วนคนที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ยก็อยากให้ดูหลายๆอย่าง ประกอบด้วย เช่น ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะแต่ละศาสนาเขามีข้อจำกัดเขาอยู่แล้ว แล้วก็ นิสัยคนสองคนน่ะ ไลฟ์สไตล์อ่ะไปด้วยกันหรือเปล่า อันนี้ก็ให้ไปพิจารณาในแต่ละเคสนะ และส่วนคนที่ ความรักผิดหวังมาโดยตลอดเนี่ย ที่น้าแนะนำให้ไปดูดวงเนี่ย เพราะว่า คุณจะได้ไปดูว่าในพื้นชะตาเดิมคุณน่ะ ดวงความรักคุณเสียไหม ถ้าดวงความรักคุณเสียเงี้ย คุณก็ไปโฟกัสเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่ ไปพัฒนาตัวเองให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หาเงินทองได้เยอะๆเนี่ย คุณก็ไปเขาเรียกนะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องมีใครตามหึงหวงคุณ กลับมารักตัวเองเยอะๆ ไม่ต้องไปเปย์เงินให้กับใครเขา ทั้งหญิงทั้งชายแหละ อันนี้ก็ฝากไว้ ส่วนคนที่ไปดูแล้วว่าในพื้นชะตาเดิมคุณนะดวงความรักดีอันเนี้ย สนับสนุนให้มี อันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ทีนี้เราก็มาดูที่ดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคารน่ะ ยังอยู่ที่ราศีพิจิกเรือนมรณะเนี่ยประมาณ หนึ่งเดือนเต็มๆเลย มองว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อันนี้ต้องไปดูนะว่าเปลี่ยนแปลงแบบไหน เพราะว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนเนี่ย ใช้ไม่เหมือนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว จะมีเกณฑ์การเดินทาง อาจจะเป็นเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้ แล้วก็ให้ระวังระวังเรื่องของสุขภาพด้วยในช่วงที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยให้ระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ มดลูก เครื่องเพศ ต่อมลูกหมาก อันนี้ก็ต้องระวังหน่อย ทีนี้เดี๋ยวคุณที่ดาวพุธกันมั่ง วันที่หนึ่งถึงหกธันวาดาวพุธคุณเนี่ยอยู่ในเรือนศุภะ ก็จะบอกว่า เพื่อนคนรอบตัวคุณเนี่ยจะนำความสุขมาให้คุณ ความเจริญมาให้คุณ แต่ช่วงนี้คุณจะมีการเดินทางพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงบ่อย หรือจะออกงานสังคมเอง หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสาร เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของคุณเนี่ยก็จะได้รับความสำเร็จเหมือนกัน และคุณก็จะได้เจอ มิตรใหม่ อันนี้ก็จะมองว่าการเจอมิตรใหม่เนี่ยก็ให้สังเกตกันให้ดีๆและกัน ดูดีๆหน่อยว่าเป็นคนยังไงบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของ อ่า สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่เอง ว่าอาจจะมีการไม่สบายไหม หรือมีอุปสรรคเกิดขึ้นในการเดินทางของคุณ เช่น อาจจะเดินทางไปไหนเนี่ย หรือการนัดหมายคุณเนี่ยจะมีการเลื่อนก็ได้ อุปสรรคในการเดินทางอาจจะไปเดินทางไปสมมุตินะ เดินทางไปเนี่ยขับรถไป เอาล้อรถอยู่ดีๆก็ มันไปก็ได้เหมือนไปทับตะปูหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง แล้วก็อย่างว่าบางทีเนี่ยอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยอาจจะเกิดจากคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเจ้านายเราเนี่ย อันนี้ก็ต้องใจเย็นนะ เพราะว่าการทะเลาะกับผู้ใหญ่กับเจ้านายนี่ก็มันก็ไม่ดีอ่ะ คือก็ต้องอดทนฟังไปก่อน พอวันที่เจ็ดธันวาคมอ่ะ ดาวพุธเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่เรือนมรณะ แล้วเขาเรียกดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวอังคาร พุธกับอังคารเนี่ยเขาไม่ถูกกัน เขาเป็นคู่วิวาทะ คู่วิวาท ก็เลยมองว่าตัวคุณ อ่า เขาเรียกว่ามีจะมีเกณฑ์เดินทางแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น เนื่องจากเพื่อนคุณเอง คนรอบตัวคุณเนี่ยไม่สบาย หรือมีกิจกรรมที่ต้องเดินทาง หรือช่วงนี้เขาเรียกว่าคุณเองอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนฝูงก็ได้ รวมถึงการติดต่อสื่อสารบนโลกออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย ให้ระวังเรื่องของคำพูด เอกสารต่างๆ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของ ถ้าใครมีโรคประจำตัว ให้ระวังโรคเก่ากำเริบด้วย แล้วก็ถ้าใครมีคู่กรณี อันนี้ก็ต้องระวังคู่กรณีเก่าๆเหมือนกันนะ ทีนี้มาดูที่ดาวอาทิตย์กันมั่ง วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ย ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนมรณะ ดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวอังคารใช่ไหมคะ ทีเนี้ย อาทิตย์อยู่ในเรือนอังคาร เขาเรียกว่าคู่อุบัติเหตุ คู่ศัตรู ทำให้ เขาเรียกว่าบุตรบริวารเราอะช่วงนี้จะพึ่งพาอาศัยยาก ถ้าใครมีลูกช่วงนี้ ลูกเราอะจะเลี้ยงยากหน่อย หรือบางเคสน่ะ ลูกอาจจะมีการ เขาเรียกว่าห่างจากเราอะ อาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ แล้วบางเคสเองอะ ให้เราว่าจะมีความคิดที่จะทำแท้ง อันนี้ถ้าใครมีความคิดเนี้ย ขอร้องนะ อย่าไปทำเลย แล้วก็บุตรบริวารรวมถึงสัตว์เลี้ยงคุณอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะ แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเหมือนกันก็ต้องระวัง พอวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมไปเนี่ย ดาวอาทิตย์จะย้ายเวียนสุภะ มาอยู่ตรงจุดนี้ อยู่ตำแหน่งที่ดีเนี่ย ก็มองว่าลูกคุณ บุตรบริวารคุณนี่แหละ จะว่านอนสอนง่าย คือ เขาเรียกนะ ใช้งานง่ายขึ้น แล้วบางคนเนี่ย มีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะ มีโชคลาภจากทางไกล ธุรกิจคุณก็จะประสบความสำเร็จช่วงนั้นน่ะ ถ้าสมมติใครไม่มีบุตรหลานนะนะ แนะนำว่าให้ลองเอาไปบริจาคเงินกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ย คุณตัวคุณจะมีความสุขเหมือนกัน แต่ก็บอกว่าบางเคสอ่ะ จะได้บุตรนะ อันนี้ก็ต้องไปดูตามหน้างานของแต่ละคนนะ ทีนี้ก็ดูที่ดาวพฤหัสบดีบ้าง ดาวพฤหัสบดีที่กุมลัคนาคุณนะก็ต้องมองว่า ถือเป็นราศีที่ดีนะ แต่ทีนี้ว่าดาวพฤหัสบดีพักองศา ช่วงเนี้ย มองว่าคุณก็ยังมีเกณฑ์การเดินทางกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ บางคนจะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่อันนี้คือก็ไม่สามารถบอกได้ต้องเก็บไว้เป็นความลับ บางคนก็มีก็ได้มีความสุขความเจริญ เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่พระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้ความเมตตาช่วยเหลือคุณอยู่ ต่อให้คุณมีอุปสรรคต่างๆไงคุณ เขาเรียกคุณก็ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นไปได้ด้วยดี เดี๋ยวพอรอเก้ามกราคมแล้วสิ่งต่างๆที่ เขาเรียกนะดาวตีเดินหน้าเนี่ยก็ยิ่งดีใหญ่เลย ทำให้ อ่าเขาเรียกว่า เราอาจจะก็ได้ได้ ได้อ่าได้ได้ลาภจาก อ่าจะได้ลาภจากผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ เอ่อจะมีการเดินทางเพิ่มมากขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่ง ตอนที่ดาวพฤหัสบดีพักองศาบางทีก็ทุกอย่างที่ มีการชะลอตัวพูดง่ายๆเดี๋ยวพอวันที่เก้ามกราคมแล้วสิ่งต่างๆก็จะดำเนินการไปด้วยดี มีการเดินทางมากขึ้น อ่าแล้วก็ตัวคุณเองก็อาจจะมีการเดินทางไปเขาเรียก ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มากขึ้นก็ได้นะคะ ทีนี้ดูที่ดาวราหูกันมั่ง ดาวราหูเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนราภะมาอยู่ในเรือนวินาศ ทำให้ตัวคุณเนี่ยปีครึ่งเนี้ยคุณอาจจะมีโชคลาภจากเกิดจากความเสียหาย โชคลาภไม่คาดคิด แล้วก็มีโชคลาภอย่างลับๆไม่เปิดเผย อันนี้ไม่เปิดเผยเนี่ยต้องไปดูนะ เพราะว่าแต่ละคนก็คงเป็นเรื่องอะไรลาภของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ทีนี้ดาวเสาร์กันบ้าง ดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นดาว เอ่อ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณเนี่ย เพราะว่าดาวเสาร์เดินเดินหน้าใช่ไหม การงานคุณกัมมะอยู่ในระพะเนี่ย มองว่าการงานคุณก็เริ่มที่จะขยับขยาย เริ่มสร้างผลตอบแทนตัวคุณเพิ่มมากขึ้น บางคนก็ต้องดูว่า นโยบายของแต่ละบริษัทน่ะจะตอบแทนคุณ แบบไหนในเรื่องการงานน่ะที่จะ สร้างผลตอบแทนตัวคุณ ส่วนเจ้าของธุรกิจเองอ่ะก็อาจจะมีลูกค้าติดต่อมาทำสัญญา กับตัวคุณมากขึ้นก็ได้ ก็เลยมองว่าเรื่องของการงานน่ะ ถ้าช่วงนี้ดาว การงานคุณอยู่ในเรือนที่ดีนะ ก็เลยมองว่าบางคนอาจจะมีความคิดว่า อยากจะออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง อันเนี้ย ขอฝากไว้หน่อยว่าอย่าเพิ่งออกจากงาน อย่าเพิ่งรีบร้อน ไปดูดวงก่อน ว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองบ้างไหม ถ้ามีอ่ะ ก็ ไปทำได้ แต่ให้ดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับ บริวาร แต่ถ้าใครไม่มีดวงที่จะทำธุรกิจเองเนี่ยนะ ให้ทำที่เดิม แล้วก็ เงินที่คุณมีเก็บเนี่ย คุณจะเก็บไว้หรือคุณจะไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวม ออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนแล้วคุณก็ต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดีว่ากำไรมากกำไรน้อย แต่ไม่แนะนำให้ไปออกเงินกู้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ ส่วนสุขภาพก็คือมีเรื่องของความเครียด แขน ปาก กระเพาะ ท้อง ออฟฟิศซินโดรม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ต้นขา เท้า ฝ่าเท้า โรคลมทุกชนิด โรคภูมิแพ้ต่างๆ ทุกคนเนี่ยจะมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใครไม่มีเนี่ยลองไปตรวจดู ลองดูว่า น้ำตาลไขมันเนี่ยเลือดมันจะสูงไหม ถ้าสองตัวนี้สูงน่ะถึงเวลาที่ออกกำลังกายแล้วค่ะ จะออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่ส่วนน้าเนี่ยแนะนำว่าเป็นการเดินวันละห้ากิโลสักหกเดือนเนี่ยไปทดลองดูนะคะ ถ้าไปทดลองทำแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ย ก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะว่าอีกหน่อยพวกเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุ ก็ต้องทำให้ร่างกายแข็งแรง เวลาไปไหนจะได้คล่องตัว ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติเนี่ย ก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกัน ทีนี้ก็เตือนเรื่องของการไปดูหมอ การไปดูหมอเนี่ยนะมองว่า ไปดูขอให้ดูแบบมีสติ ถ้ามีการไปดูแล้วถูกทักว่าคุณดวงไม่ดี มีเคราะห์ ต้องทำนู้นทำนี้แล้วเสียตังค์นะ อันเนี้ย คุณไปทำบุญ ถวายสังฆทานนะคะ หรือคุณจะกลับไปไหว้พ่อแม่คุณเนี่ย ไปขอพรท่านก็ได้ ไปล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบ หรือ ผ้าถุงแม่คุณอะครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แล้วบางคนนะนะเขาก็มีการพกใช้ผ้าถุงแม่เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งป้องกันสิ่งที่ไม่ดีได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ใกล้ตัวผู้คนก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัตินะคะ ไม่ได้ว่าวันสองวันสามวันจะเห็นผลนะ ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ แต่ทีเนี้ย การปฏิบัติเนี่ยก็คือว่า ทุกคนจะรู้เองว่าช่วยเหลือในเรื่องอะไรบ้าง ถ้านาคือนาก็แนะนำว่าในเรื่องการนั่งสมาธิเนี่ย อย่างที่นาศึกษามาของนาคือ มีการเดินจงกรมก่อน แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็บริกรรมคำว่าพุทโธ เอาไว้ที่ไหนเขาจะมีเอาไว้อวัยวะให้เลือกคือมีที่หน้าผากหัวใจ ท้อง ส่วนน้านี่คือเลือกที่หัวใจ เราก็พุทโธพุทโธไว้ที่หัวใจ เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ ทำไปเรื่อยๆๆๆเดี๋ยวกระปุกใบนี้จะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ ช่วยเหลือคุณ เวลาคุณมีปัญหา แต่ช่วยเหลืออย่างไรเนี่ย คนที่ปฏิบัติอาจจะรู้ว่าช่วยได้อย่างไร อันนี้ก็ฝากไว้ ทีเนี้ยคลิปเนี้ยเป็นคลิปของเดือนธันวาใช่ไหมคะ นะก็ถือเป็นคลิปที่ส่งท้าย ปีเก่าเลย ก็เลยว่า มองว่า ไม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนน่ะจะใช้วิถีชีวิตแบบไหนมาก็ตามนะ แล้วเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ย ขอให้ทิ้งสิ่ง พวกนั้นน่ะไว้ที่ปีนี้ให้หมด ปีหน้าเริ่มต้นใหม่ ใช้ชีวิตใหม่ ให้มีสติ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ รักตัวเองเยอะๆ อย่าทำร้ายตัวเอง จงมองให้เห็นคุณค่าของตัวเอง ทุกคนน่ะมีศักยภาพในการดำเนิน ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว สุขภาพ ถ้าทุกคนตั้งใจทำให้ได้นะ ปีหน้าคุณจะมองเห็นความสุขเพิ่มขึ้น ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางไปเที่ยวกันให้สนุกสนานนะคะ ไปเที่ยวปีใหม่ทั้งทีก็ให้ ไปแบบมีสติ แล้วก็กลับไปขอพรคุณพ่อคุณแม่ ไปอวยพรท่านให้แข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ถ้าใครเดินทางไม่ได้กลับบ้านอะไรเงี้ย โทรศัพท์วิดีโอคอลค่ะ โทรเลยหาท่าน สุดท้ายนะก็มองว่าชีวิตคือการเดินทาง ถนนของทุกคนนะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่นะ ทำหน้าที่ของตัวคุณได้ดีที่สุดเนี่ย ต่อให้คุณเจอปัญหาปัญหาหนักหนาแค่ไหน ทุกคนรอด ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณได้เจอกันมาเนี่ยนะ เป็นแบบทดสอบอย่างดีเลย ถ้าตัวคุณผ่านกันได้เนี่ยเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งจะทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้นเก่งขึ้นใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนเนี่ยจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวกจะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกันก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ยังไงก็ในคลิปนี้จะต้องมีเสียงน้องเอ่อน้องหมาน้องแมวของเพื่อนข้างบ้านยังไงก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณค่ะ